หลายคนบอกให้ผมลองเล่นเกมนี้ ผมก็ไม่รู้มันคือเกมอะไรนะ อยากลองดูเหมือนกัน ไปเริ่มกันเลย chapter ที่1อยู่ที่ไหนอะ ไม่รู้ กูอ่านไม่ออก เฮ้ย ใครอะ เฮ้ย ผู้หญิง เฮ้ย ผู้หญิงมาที่นี่ได้ไง ผมก็ไม่รู้ว่ามันคือเกมยังไงนะ ลองกดไปตามแมปดูนะ อ่าฮะ วนกลับมาที่เดิม นี่มีปลั๊ก อ่ะ นี่เสียบได้ไหมอะ เสียบแล้วเกิดอะไรขึ้น ทีวี เฮ้ย ต้องเปิดทีวีด้วยเหรอ ทำไมอะ คืออะไรอะทุกคน กูมาเล่นแบบกูไม่เข้าใจนะ เพื่ออะไรวะให้ดูต้นไม้เหรอ นี่มีเขาควาย ไอ้เขากวาง อันนี้มีมันล็อกอยู่นะ ล็อกทุกอันเลย โอเค ได้ ต้องไป นี่คือเราใช่ไหมเฮ้ยแล้วผมไว้หน่วยเนี่ย เท่ากันเลยเนี่ย ฉันหนาวนิดหน่อย โอ้ มีปริศนานี่ด้วย แล้วมันคือปริศนาอะไรอ่ะ เฮ้ย มีกุญแจ เดี๋ยวก่อน ไม่ได้เว้ย ไม่มีปริศนาแล้วอ่ะ เลื่อนได้ใช่ไหม อ๋อ ผมเข้าใจละ โอเค ปริศนานี้ไม่ยากทุกคน น่าจะต้องให้เราเข้ามาในชีตมันให้ได้ มันมีตัว S 1 ตัว ต้องย้ายตัว S ไปฝั่งนี้ โห เดี๋ยวขอย้ายกลับไปก่อนนะทุกคน รู้สึกว่าถ้าอันนี้ย้ายลงมาก่อนน่าจะดีกว่า เฮ้ย เดี๋ยวนะ ถ้าเกิดสมมุติเราเอาอันนี้ไปก่อนนะ อันนี้มันไม่จำเป็นอยู่แล้ว เพราะว่า อันนี้มาทางนี้ ยังไงดีวะ อ่ะ นี่มาอยู่นี่ เข้าช่องแล้วนี่ นี่ได้แล้วนี่ ใช่ไหม ปึ๊บ ปึ๊บ หนึ่ง เฮ้ย ซึ่งตัวของนี้ไปตรงนี้อ่ะ อ๋อ อย่างนี้ได้ อย่างนี้ได้ สบายเลยครับ โอเค น่าจะได้ละ ชิ้นส่วนของภาพ นี่ผมก็เล่นแบบงงๆเหมือนกันนะ นี่เปิดไม่ได้ด้วยนะ เอ้ย เดี๋ยวนะ อันนี้ก็มีปริศนาดิ ไม่มีเหรอ ใส่อะไรไม่ได้อีก มีนกหนึ่งตัว เพื่ออะไรครับผม มันกดออกไม่ได้ ฮะ เฮ้ย เมื่อกี้เราไม่ได้ถือภาพปะ ถ้าอย่างเงี้ย อ๋อ อุ้ยเกมทำดีได้ดีนะทำชั่วได้ชั่วนะ ถ้าสมมุติเราเอากุญแจอันนี้สักดอกหนึ่งไปเปิดนี้ได้ไหม ไม่ถูกเหรอ แล้วคีย์นี่มันคีย์ของอะไรอะ โคตรจะงง เฮ้ยเจอชิ้นส่วนหนึ่งภาพละเรามี2ชิ้นส่วนแล้วนะตอนนี้ภาพนี้เป็นภาพน้ำหกเมื่อไฟติดกับคนที่เป็นคนลึกลับคนในโคนัน
ความจริงน่ะ มีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น
กับหนุ่มอีกาน่าจะเป็นเลขโรมันไหม IV กับ JOO ไหมไม่รู้นะไม่ดึงไม่ได้อะ ติดอะไรอะเนี่ยผมเห็นอันเนี้ยมี2ที่แล้วนะสามารถกดเข้ามาได้ด้วย อะ ไอเอถ้าเราเอาภาพนี้มาใส่อย่างเงี้ยได้ไหมอ๋อ น่าจะตรงนี้ปะส่วนที่ขาดหายไปอันนี้ก็ส่วนนี้ปะ เฮ้ยมันเหมือนเราเลยปะคนเนี้ย ใช่ใช่ไหม ยืนกับภรรยาแสนน่ารักมีซิก้าด้วยนะ ไม่รู้ว่าต้องการทำไม มันล็อกทุกอันเลยเป็นทุกเกมเกมพวกนี้ชอบล็อก กดอะไรได้ไหมก็ซิก้าเผาได้ไหม แม่เป็นชอบล็อกจริงๆทะเลสาบสนิมสุขภาพจิตและตกปลา เราจะช่วยให้คุณสร้างสมดุลของชีวิตในอดีตของคุณหลังจากเสร็จสิ้นโปรแกรมสุขภาพจิตของเราคุณจะรู้สึกให้เกิดใหม่ไม่ใช่ขวดสีฟ้าถามว่ากูเข้าใจไหมไม่เลย เอ้ยโทรได้ด้วยเหรอโอ้ยโอ้ยโอ้ยเลย ยังไงอะ เลข0ปัดหมด เลข9ปัดหมด โอ้ยได้ด้วยนี่ไง โอเคก็สามารถโทรได้ ถ้าโทรถูกเบอร์อาจจะถูกแต่ผมต้องไปหาหลักฐานเพิ่มก่อนตอนนี้ยังมีหลักฐานเพิ่มไม่ครบนะกุญแจนี้ไขได้ไหม ใครก่อนเอาซิก้าไหมครับพี่ดูดซิก้าไหมอ่ะ ฮะ เปิดไม่ได้ด้วย อะไรอะ ตลับเทป อ๋อไม่มีเทป เชี่ยมมีแต่ปริศนาทั้งนั้นเลยตอนเนี้ยมี x กับจุดนะ x กับ o เล็กๆอันนี้มีกรรไกรได้1อัน นี่น่าจะเป็นส่วนของรูปภาพอีก1อัน ดินสอ อันนี้ล็อกโอ้มีกุญแจครับ เฮ้ยเอ้ยเธอใช้สักทีนะหนูรูปบากไม้เหรอโอเคเป็นรูปบากไม้นะ เขียนได้ไหมอ่ะเฮ้ยเขียนได้ด้วยเหรอฉันตื่นขึ้นมาในห้องนี้ฉันรู้สึกแตกต่างจริงน้อยลงเธออยู่ไหน กู ไม่รู้ G U M A I R R อะไรอะ R U ว่ารู้กูไม่รู้ครับต้นไม้นี่มันมี2อันมันติ๊กได้ทุกอย่างเลยนะอ้าวได้เสื้อแจ็คเก็ตมาเหรอโอ้คือตอนนี้ประเด็นเดี๋ยวผมขอรวมรูปก่อนนะ รวมรูปอีกสักทีนึงมารวมรูปก่อนนี่ได้อีกส่วนหนึ่งละ โอเคมีดินสอสามารถทำอะไรได้บ้างอะอันนี้มันต้องดึงได้สิคิดว่าปะดินสออะเขียนได้ไหมเอาแจ็คเก็ตมาใส่ไหมหนูใส่เสื้อหน่อยไหมมันกลัวหนาวโป๊เนี่ยคนในโคนันเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะลูกบากเมื่อกี้ใช่ไหมเดี๋ยวอยู่ไหนแล้วอะนี่ ใส่ได้ไหมอะเฮ้ยได้หนึ่งเอาเรื่องแล้วเอาเรื่องแล้วใส่ได้ไหมอะกรรไกรตัดได้ไหมอะกรรไกรเอาไปตัดเสื้อเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะกรรไกรเหรอตัดกรงนกปะงงเว้ยเฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะอ๋อเมื่อกี้เราเปิดไฟนี่นาเอาโยงไปดูดิมีไฟตรงไหนติดบ้างไม่มีละทุกที่เมื่อกี้ผมเปิดไฟจากตรงนี้ไงนี่หลอดไฟอยู่ตรงนี้แล้วก็เอาอันนี้ไปไว้ อีกชิ้นหนึ่งตอนนี้ต้องรวบรวมรูปภาพให้เสร็จก่อน เหมือนได้ขาดอีกแค่2ส่วนหรือไม่ก็ส่วนเดียวอ่ะเขาถ่ายรูปได้น่ากลัวมากเลยนะคนเป็นศิลปะเลยเนอะต้องการอะไรจากกูวะเนี่ย เอ้าอ๋อฝั่งนี้มันเปิดได้เหรอฮะหนึ่งเป็นหัวนารูโตะ โอ้ยกาคาซิก้าไม่ถูกคนไม่มีปากเขียนเลยไหมล่ะวาดรูปไหมล่ะเอากรรไกรตัดโซฟาเผาไปเลยดีป่ะเชี่ยกูต้องการอะไรวะเนี่ย สวมไปดิ
Yeah, boy.
เฮ้ยมันไม่ใช่เกมผีใช่ไหมสักหมัดเลยปะล่ะมาดิผมมีนะสักมวนไหมล่ะได้ด้วยเหรอแล้วเราก็เอามาเขี่ยไว้ตรงนี้เอาเพื่ออะไรวะเราเอาซิก้ามาเพื่อ อ๋อไม่มีไฟต้องหาไฟจากไหนไอ้หนุ่ม เมื่อกี้ขยับได้นี่ แย่เลยปะล่ะพอดีรูเลยเนี่ยมันต้องเอาสายมาต่อกันอะกรรไกรทำอะไรได้อะ ตัดต้นไม้ปะ อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวก็ตอนมันมีต้นไม้อีกต้นหนึ่งนี่ฝั่งนี้นี่เอามาต่อปะไม่ถูกเหรอ เฮ้ย ได้มาเฉยตอนนี้ก็มีรูปแล้วใช่ปะผมก็รู้แล้วผู้หญิงคนนั้นคือใครใช่ปะก็รู้แล้วสิ นี่ไง The Woman อ๋อให้พิมพ์คำว่า The Woman เหรอ โอเค T H E The W O N M A N เขาถ่ายภาพได้มีคลาสสิกดีนะแบบคนนี้กำลังยืนแบบหลับตาอยู่นึกฝันถึงผู้ชายมีหนวดมีเขาที่แบบยืนเฟี้ยวจริงเขาต้องพิมพ์อะไรวะลืมกลับมาพิมพ์ตรงนี้คำว่าอะไรนะ The W O M A N ป่ะ ปิ๊งปอง ตื่นขึ้นมาในห้องนี้รู้สึกแตกต่างจริงน้อยลงเธออยู่ที่ไหนผู้หญิงคนนั้น อ่ะคืออะไรให้เขียนเอาดินสอไปเหรอเดี๋ยวก่อนนะเอาดินสอไปมันจะมีตรงโซฟาใช่ไหมเฮ้ยเดี๋ยวอ๋ออย่างนี้เหรอใช่เหรอคุณต้องมานั่งระบายสีอย่างนี้นะ ตลกป่ะถ้ามันไม่ถูกอ่ะเสียเวลาฟรีนะก็ไม่หรอกมั้ง ได้ศิลปะอย่างหนึ่ง มันก็หมดแล้วนะเนี่ยไกลตัดเลยปะล่ะต้นไม้ไปกินไหมล่ะแค่ระบายสีคนเฉยๆอย่างนี้ป่ะคุณต้องการให้ผมนะ ประตู ฉันต้องการออกจากที่นี่ฉันรู้ว่าฉันทำมาก่อนแต่ประตูปิดอยู่ต้องเปิดประตูสิด้วยดินสอใช่ไหมผมต้องเปิดประตูด้วยดินสอป่ะเอ้ยศิลปะผมเกรด4เลยนะ มาต่อไปดิทำไมฉันถึงเอาแต่คิดถึงเธอฉันไม่เคยพบผู้หญิงคนนี้มันเป็นเพียงคดีฆาตกรรมอีกคดีหนึ่งตอนนี้กำลังสับสนอยู่นะผมกำลังสับสนมากผู้ชายคนนั้นก็ไม่เคยพบผู้หญิงคนนี้เลย นี่ไงฉันรู้อะไรเกี่ยวกับเธอบ้างเธอตายได้อย่างไรก็ต้องปาดคอใช่ไหมปืด เชี่ยน่ากลัวจัดขนลุกเฮ้ยน่ากลัวชิบหายคดีที่23อาจเป็นกุญแจไขความคิดของฉันเขาเป็นใครวะเอาดินสอหมดเหรอ เฮ้ยได้ key มาหนึ่ง key ได้มาแล้วทุกคนตอนนี้เรามีแจน่าจะอันไหนสักอันนึงอะลองไขไปดูไปเอ้ยนี่ไงเคสที่23เพื่ออะไรอะขอไปดูหน่อยเคสที่23การเสียชีวิตของลอร่าเวนเดอร์บูมหลักฐานร่างกายเหรอทำไมมันไม่มีอะไรเลยหลักฐานหนังสือพิมพ์บทความไม่มีนะไม่มีอะไรเลยเหมือนมันโดนหายไปอะหลักฐานใบสั่งยาหลักฐานดีการประกวดอะไรสักอย่างหนึ่งอะลิสตี้หลักฐาน E ชิ้นของชุด of dress มันมี A B C D E ด้วยนะนี่ไม่มีละหมดอ่ะฮะกล้องถ่ายรูปเหรอซึ่งไม่มีรูปเปิดแสงได้กดกลับมาดิเปิดไว้ก่อนเผื่อต้องการใช้มันมีที่ดึงด้วยนะมีหนังสืออยู่หลายเล่มเลยตอนนี้มีครอบครัวของฉันเวนเดอร์บูมเอลเดอร์ข้อกล่าวหาเท็จจริงของโรเบิร์ตฮิลศิลปะแห่งการทำนายดวงชะตาอันนี้แหละหลักฐานขอดูหลักฐานก่อนดิ อ่ะ กูได้เทปมาแล้ว อันนี้มีรูปนะ ต่อไปก็เป็นหนังสือพิมพ์อ๋อเราสามารถเอาไปใส่ตรงนี้ได้นะสิถ้าหลักฐานหนังสือพิมพ์ก็น่าจะเป็น ประมาณนี้จากนั้นก็เอาอันนี้ไปใส่ในรูปใช่ไหม ปึ๊บ เสียบ เปิดไฟกูจะได้อะไรจากตรงเนี้ยน่าจะมีอีกแหละมีแกงน้ำชาไหนลองดูคดีดิมันคือจัดเรียงอะไรก่อน อันนี้เป็นอะไรอะที่จับเหรออ๋อโอ้ผมก็ get เฮ้ย ฮะเลย อันนี้มันมีรหัส1 2 3 4 5 6ป่ะอ่ะฮะอันนี้เหมือนกันแล้วบอกว่าอันนี้เป็นกระจกอันนี้เป็นวงกลมอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งต้องเปิดไฟ2อันแล้วก็อันเนี้ยนาฬิกาแน่นอนอ๋อ ไอตัว V เนี่ยมันคือเลข5แต่ว่าถ้าเมื่อเราดึงลงมาเสร็จแล้วเนี่ยถ้าตรงกับตรงเนี้ยมันคือจุดมันก็คือเลข4ถูกป่ะ เข็ม x โดนที่เลข5อ่ะฮะเข็มจุดโดนที่เลข4ประมาณนี้ป่ะ ลึกซึ้งได้ไม่ขีดมาโฟโต้รูปเหรอเฮ้ยผมก็สามารถเอารูปไปเปลี่ยนดูได้สิถ้าอย่างเงี้ยมันก็คือรูปที่ต้องใช้ป่ะ เอ้าเหรออ๋อนี่ก็เป็นน่าจะเป็นหลักฐานรูปป่ะเนี่ยร่างกายของผู้หญิง เราจะเรียงอย่างเงี้ยยังไงให้ถูกเข้าไปดีซึ่งมันมีเยอะมากเลยนะหรือว่าเรียงตามความสูงคิดว่าอย่างนั้นหรือเปล่ามันไม่ใช่เกมแม่บ้านอะเกมแม่บ้านจำลองแม่บ้าน simulator ไปได้ skill มาแล้วกูต้องทำได้ดิ ปัง งั้นไงงั้นก็มาก่อนแล้วกันเทปก่อนแล้วกัน
Mr. Vandermeer,
คุณแวนเดอร์เมีย
please tell me about your dream.
บอกฉันเกี่ยวกับความฝันของคุณ
I was watching TV.
ฉันกำลังดูทีวี
It was me
มันคือบนหน้าจอ
on the screen. But I looked different,
แต่ฉันดูแตกต่างและเป็น จริงมากขึ้น
more real. And then I said,
แล้วฉันก็พูดว่า
Enin xis xis lenna. Did I talk backwards?
ฉันพูดลับหลังหรือเปล่าขอบคุณครับแปลไม่ออกเหมือนกันกูได้อะไรจากตรงนี้ไม่เข้าใจช่วยทู ทีนะไฟเริ่มหมดแล้วว่ะทุกคน It's a real I been see so see so see so โอ้ เร็วๆผมได้ซิก้ามาแล้วนี่ไงจุดไฟก่อนเลย เป็นวงกลมเหรอเป็น S เป็นอันนี้เหรอเป็นสี่เหลี่ยมขีดเป็นตัว Z เป็นงงงนารูโตะ เป็นวงกลมจุด เป็นตัว S เหรอ เป็นสี่เหลี่ยมขีด เป็นตัว Z แล้วก็ โอ้โห มีเรื่องมีเทปละแจกแค่เทปเอาเทปไปอ๋อโอ้ได้แล้ว นี่ไงเทปพันสายไฟแล้วจากนั้นก็เสียบปลั๊กทีวีมี2ปลั๊ก
Channel 67.
Channel 67 67 กด
A place of relaxation.
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้หนูกูแปลไม่ทันหรอกเงี้ย
A place of relaxation. A place to empty the mind, reflect on the past and the future.
What? ทะเลสาบเหรอ ว่าต้องเขียนแน่ๆต้องใช้ T H E L A K E ทุก สถานที่สำหรับทำจิตใจให้ว่างเปล่าสะท้อนถึงอดีตและอนาคตทะเลสาบมีกรรไกรให้ตัด แบ่งครึ่ง ฮะ เฮ้ยคอ14335ให้โทรไปที่14335 1 4 3 3 5
Detective Vandermeer,
Hello?
I do hope you're enjoying your stay.
หวังว่าคุณจะเพลิดเพลินกับการพักของคุณฉันอยู่ที่ไหน
Where am I?
A place to empty the mind.
สถานที่สำหรับทำจิตใจให้ว่างเปล่าอะไรจริง
Be warned, some find this place hard to
คำเตือนบางคนพบว่าที่นี่ยากที่จะออกไปฉันจะออกไปได้อย่างไร
How do I get out?
Look through the keyhole.
มองผ่านรูกุญแจเมื่อกี้กูว่ามองแล้วนะเว้ยเอาอีกสักทีไหม เฮียขนลุกแล้วกู เฮ้ยไอ้มันกลับมาเอ้ยเฮีย โอ๊ยเนี่ยว่าเกมไขปริศนาให้ X อยู่ตรงนี้เหรอ O อยู่ตรงนี้เหรอ X อยู่ตรงนี้ ล็อกไว้ล็อกไว้ล็อกไว้ แล้วก็ O อยู่ข้างบน คืออะไรอ่ะกุญแจสามเหลี่ยมเอาไปทำอะไรไขเหรอ หุยเคงงแล้วกู โหเฮียมันมีเยอะวะ เฮ้ยอันนี้รูป สไลด์2นี่น่าจะเป็นช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าเดี๋ยวเราขอไปดูสไลด์2ก่อนนะเมื่อกี้สไลด์1เราไปแล้วใช่ไหมล่ะเก็บคืนเก็บคืนเอาสไลด์2ลงไป เปิดไฟ ไปดูดิเป็นยังไงอุ้ยเปลี่ยนนะเปลี่ยนเยอะด้วยมีวงกลมอยู่2วงจากรูปที่หน้าเมื่อกี้ใช่ไหมมันมีวงกลมอยู่2วงจากรูปที่หน้าเมื่อกี้ตรงนี้มีต้นไม้1ต้นของเราเนี่ยคือตัว Z อันนี้คือตัว T กับหัวสามเหลี่ยมขีด S หัวใจขีดสี่เหลี่ยมขีด S สามเหลี่ยมขีดสี่เหลี่ยมขีด Z T กับหัว S สามเหลี่ยมขีด Z แล้วก็ T กับหัว ปุกปักปุกปักปุกปุง ไม่เก็ตอันเนี้ยคือประเด็นมันมีชื่อตรงนี้ใช่ไหมเวนเดอร์บูมอะไรอย่างเงี้ยมีคอควายเอลเดอร์วินเซนต์แวนโกแวนโก ตรงนี้ไหมอ่ะเฮ้ยตัว V เฮ้ยเวนเดอร์บูม คนนี้ไงเอเวนเดอร์บูมอยู่เล่มที่3ได้แล้วกูจัดเรียนหนังสือได้แล้วเขาเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุเล่มที่3นะทุกคนเดี๋ยวผมกลับไปขอเรียงเล่มก่อนเล่มที่3ใช่ไหมคนนี้อยู่เล่มที่3ปึ๊บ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 โอเคคาโรเลนปะไม่มีอาชีพที่บ่งบอกแน่ชัดแต่ว่าเกิดในปี1750เล่มที่สุดท้ายเลยย้ายไปอยู่เล่มสุดท้ายเลยอันนี้ ปึ๊บปึ๊บต่อไปเป็นตัว E เหมือนกันแต่เป็น J น่าจะเป็นตัวนี้แหละอยู่เล่มรองสุดท้ายเล่มรองสุดท้ายก็จะเป็นอันนี้ต่อไปก็เป็นใครวะโรเบิร์ตฮิล นี่ไงเจอละเล่มแรกนี่เป็นเล่มแรกเลย อ้าวได้มาแล้ว อู้อูวันรุ่งโรจน์ของทะเลสาบจะมาถึงจะพบความตายที่ตรัสรู้อื่นแล้วก็เป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง การตรัสรู้ผู้ถูกเลือกก็คือ อ้าวเขาควายนะอันนี้ถูกแล้วมันมีกวางใช่ไหมแล้วก็จะมีไฟครึ่งหนึ่งสองครึ่งมีต่อไปไหมถอดสมองไปดิการสกัดเวทโมรีผีผู้หิวโหยเนื้อหาของชีวิตที่ผ่านมาของคุณสะท้อนก็คืออดีตปัจจุบันแล้วก็อนาคตอันนี้ผมเก็บไปได้เพราะว่ามันเป็นของที่ต้องใช้ผู้ที่ถูกเลือกสิ่งนี้เขาเรียกว่าที่เปิดประตู มีอะไรเกิดขึ้นปะเนี่ยทุกคนไอทีวีตรงเนี้ย588เนี่ย588นะสาธุเหอะออกมาเหอะนะ อย่าค้าง เนี่ยไม่มีเหี้ยอะไรเลยวะ ซึ่งในภาพแรกมันจะเกิดตัวนี้มาก่อนที่แล้วก็เกิดเป็นรูปคนมั้งสามเหลี่ยมขีดสี่เหลี่ยมขีดแล้วก็ S เนี่ยมันเกิดตามรูปเลยแล้วเราก็ต้องเอาตัวนี้ไปใส่ถ้ากูไม่ดูเกมนี้จะต่อไม่ได้ T Z สามเหลี่ยมขีด สี่เหลี่ยมขีด แล้วก็ S หูได้เหรียญมาหนึ่งเขียนเป็นเหมือนเป็นคีย์ลูกโลกปะ นี่ไงโอ้โหเดี๋ยวนะต้องทำยังไงอะสตาร์ทเหรอขึ้นเรือไปฮะ เดินไปเจอหมู่บ้านหนึ่งนั่งเรือต่อ ไปเจอหมู่บ้านน้อย เจอเขานั่งเรือไปเขาแคบเจอบ้านกังหันพัด เอ็นจบอะไรวะมาเริ่มก็ได้นั่งเรือมานั่งเรือมา รักจริงๆเฮ้ยเดี๋ยวนะ อ๋อ สตาร์ทเริ่มก็คือบ้านหลังนี้ใช่ไหมเฮ้ยเราเดินผ่านบ้านหลังนี้ก่อนสิอ่ะหลังจากนั้นก็เดินผ่านต้นไม้อีกต้นหนึ่งต้นไม้พุ่มใหญ่ที่มีภูเขาล้อมรอบโอเคเพื่อผ่านเรือมามีภูเขาล้อมรอบฝั่งนี้ต้นไม้อยู่ฝั่งนี้ผ่านมาตรงนี้อ่ะหลังจากนั้นก็เดินข้ามผ่านหมู่บ้านหมู่บ้านอยู่ฝั่งขวาก็ต้องเป็นฝั่งนี้ อ่ะแล้วก็เดินผ่านตรงกลางระหว่างหมู่บ้านแล้วก็ โบสถ์เมื่อผ่านเสร็จแล้วก็นั่งเรือมารัก ก็เดินผ่านหมู่บ้านไปทางสักทางหนึ่งนี่แหละ แล้วก็เห็นหินข้างหน้า จากนั้นก็โอเคมาทางนี้ไป แล้วก็ลัดเข้าอุโมงค์วิ่งทะลุผ่าน เพื่อไปเจอตัวนู้นซึ่งอยู่ระหว่างกลางระหว่างตรงนี้กับตรงนี้ แล้วต่อไปก็พาหินน้ำแข็งใช่ไหมก็ต้องเป็นตัวนี้สิใช่ป่ะหลังจากนั้นก็มาเอ็นที่ตรงนี้ ว้าว นี่ไงเอาอะไรเพื่ออะไรวะฮะเปิดจุกไม่ดีอะไรเกิดขึ้น มีหนอนเฮ้ยให้หนอนกินต้นไม้ เป็นผีเสื้อไปหนึ่งเผาเฮ้ยมีไม้ขีดเผา ได้เบ็ดตกปลามาหนึ่งอันนี้คืออะไรอ่ะอยากรู้มากเลยเก็บไม่ได้นะ เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะนิวมันจะเป็นกระดาษสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวก่อนนะมีห้องน้ำไหม ผีเสื้ออยู่ตรงนี้ เฮ้ย ใช้กรรไกรตัดดิ ได้มางงอยู่นะมาดึงนี่ปะ โอ้โหเบ็ดเกี่ยวไง เรียบร้อยเฮ้ยทำไมวะมันอยู่ตรงแค่เอื้อมแล้วเนี่ยยังไงต่ออ่ะจบเท่านี้แล้วกันนะซึ่งเดี๋ยวต่อกัน EP หน้ากันนะครับผม EP นี้ไปแล้วบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม